ชอบไหม ชอบกีตาร์ไหมลูก ฮะน้องชอบกีตาร์หรือเปล่า ชอบเปียโนด้วย ขวดนมก็ชอบ <laughs> กินให้มันดีๆนะลูกนะ อ่ะนม นมเปิดหน้าเปิดตามมาแล้ว <laughs> น้องชอบเล่นกีตาร์กับป๊าป๊าไหม อะ เล่นดนตรีเหรอ เล่นดนตรีกับป๊าป๊าเหรอ ณดา bye bye ก่อน bye bye ณดาณดาเอาขวดนมให้แม่
Mm.
อ่ะ
Søle.
อ้าว
Se på alt det. Søle.
อ่านนมหกแล้ว
Mm. Mm.
นมหก
กิน กินข้าว นมหก
กิน กินนม
อืม นมหก
กินนม
กินนม
ณดา bye bye ก่อน bye bye
ไม่นมหก
bye bye ยัง ฮะ
อืม
นั่นนั่นนั่นดูดูดู
ดู
<laughs> ป้าปาบอกดื้อ
ดูดู <laughs> อืม Nå står han med melk på knærne.
Ja, det går bra. Oi nå.
Oi, oi, oi. Ikke søle. Nei, nei, nei.
Nei.
Ah. My gang.
<laughs> ซนมาก
Sånn var det. Det var sånn var det.
ดื้อดื้อ ดื้อไหม ฮะ น้องดื้อหรือเปล่า น้อง ชอบมากเลยนะกีตาร์เนี่ยฮึ
Skal vi spille?
อย่า ดูดู <laughs> มันน้องอยากจะยืนนะคะช่วงนี้ ดู ดูก้นกระดก ก้นกระดก ก้นปิว เอา เอาน้ำลายหก มันสิเกส น้ำลายหก โอ้โห ยืด เต็มกีตาร์
Må ikke falle på hodet.
ป๊าป๊าเลย เอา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 โอ้โห กายกรรมมากเลยลูก เอาเอาเอา กายกรรมเปียงยา เอาเอาเดี๋ยวล้ม <laughs> อะไรจิมนาสติก ฮะ โอ้ยณดา bye bye ก่อน bye bye ณดา bye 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 เอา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  bye bye
Se på mamma.
bye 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 bye
Vinke. Vinke.
อ่า ไม่ Opptatt ตอนนี้น้องกำลังยุ่งนะคะ กำลังยุ่งกำลังซนนะคะ นั่น งั้นวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดีเลย สวัสดีค่ะ
Ikke jeg.
<laughs> เอ้า